นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าสวัสดีค่ะนะคะเอาในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ในเรื่องของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ก่อนอื่นนะคะให้นักเรียนดูที่จอนะคะ ดูที่จอนะคะ ไม่ไม่นั่งไม่ก็มองไม่เห็นนะคะ นักเรียนดูที่จอนะคะ ให้นักเรียนดูภาพสามภาพนี้นะคะภาพที่หนึ่งคืออะไรคะตามความคิดนักเรียน
พระพุทธรูป
สองภาพที่สอง
พระธรรม
หนังสือ
เอ่อหนัง
พระธรรม
หนังสือพระธรรมสาม
พระ
พระสงฆ์
ส งฆ์
มารวมกันเป็นสามก็คือ
พระ
สงฆ์
พระสงฆ์พระธรรม
สงฆ์หนัง
เอาเอาเรียงให้มันถูกค่ะลูก
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระสงฆ์
โอเค
พระพุทธ
ถูกต้องมารวมกันเรียกว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เมื่อสามอย่างนำมารวมกันเราเรียกว่า เรียกว่าอะไรคะ
พระ
พระรัตนตรัย
รัตนตรัย
โอเคเก่งมากเรียกว่าพระรัตนตรัยพระรัตนตรัยประกอบไปด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อ้าวพระพุทธคืออะไร
พระพุทธรูป
พระพุทธคือพระพุทธรูปโอเคเก่งมากพระพุทธรูปนะพระพุทธรูปนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็คือพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นองค์พระศาสดาของพระพุทธศาสนาพระธรรมก็คือ หลักธรรมคำสั่งสอนที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในพระไตรปิฎก ถ้าพูดถึงพระธรรม หลักธรรมอะไรบ้างที่เราต้องนำมาปฏิบัติใช้ทุกวันลูก หลักธรรมอะไรบ้างคะ หลักอะไรที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันของเราหลัก
สี่ห้า
อ๋อหลักศีลห้าเก่งมากค่ะอะไรอีกคะ
อริยสัจสี่
โอ้อริยสัจสี่โอ้ถ้าถึงอริยสัจสี่นี่สุดยอดมนุษย์นะคะเอ่อ
ธรรมคุณหก
อย่างน้อยในชีวิตประจำวันของเราหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่เราพึงนำมาปฏิบัติแล้วจะทำให้เราอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขก็คือหลักศีล
ห้า
ห้า ศีลห้าประกอบไปด้วยหนึ่ง ข้อหนึ่ง
ห้ามลัก
ปาณาติปาตา
หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์สอง
ห้ามลักทรัพย์
ห้ามลักทรัพย์
สาม
ห้ามห้ามพูดปด
ห้าม พูดปด
ห้ามประพฤติผิดในกาม
อ่าห้ามประพฤติผิดในกามสี่
ห้ามดื่มสุรา
สี่ห้ามพูดปด
ห้ามพูดปด พูดส่อเสียด
ห้ามเ
โอ้ย
พูดหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ
เอากลุ่มมัดไหมอีกเอาศีลห้าก็ยังไม่ได้เลยศีลห้ายังไม่ได้เลยนะคะ
อ้าว
หนึ่งฆ่าสัตว์สองลัก
ทรัพย์
ทรัพย์สาม
ห้ามประพฤติ
ห้าม
ห้ามประพฤติผิดในกามสี่ห้าม
ผิดในกาม พูดส่อเสียด
พูดปดห้า
ห้าม
ห้าม
ห้ามดื่ม
ดื่มสุร
ดื่มสุรา
สุราเมรัยอย่างน้อยเอาแค่หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเอาง่ายแค่นี้เราก็สามารถที่จะอะไรคะ
า
ดำรงชีวิตในฐานะที่เราเป็นพุทธพุทธศาสนิกชนที่ดีได้นะคะ พระพุทธพระธรรมแล้วพระสงฆ์พระสงฆ์คือใคร พระสงฆ์คือใคร
พระพุทธเจ้า
ไว้พระสงฆ์สิพระพุทธเจ้าจังไร พระสงฆ์ก็คือตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เจ้า
เป็นผู้อะไรคะ เป็นผู้สืบทอดพระพุทธศาสนานะในยุคปัจจุบันพระสงฆ์ก็เป็นที่พึ่งทางใจให้กับในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธนะคะ คราวนี้นะคะ หลักธรรมในหน่วยการเรียนรู้นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องธรรมคุณหก ธรรมคุณหกนะคะ หลักธรรมที่เราจะนำมาใช้เพื่อทำให้สังคมของเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะ หลักธรรมธรรมคุณหกนะประกอบด้วยนะ อ้าวใครจะเป็นผู้นำคะเป็นผู้นำขึ้นนะคะหลักธรรมธรรมคุณหกนะคะประกอบไปด้วยนะ อ่าหัวหน้าห้องกันแล้วกันเอาผู้
หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมะเส
อ่าตามค่ะ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรม เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว
สันทิฏฐิโก เป็นธรรมที่ผู้สืบเป็นธรรม
เป็น เป็นธรรมเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นคำสอนที่ไม่จำกัดเวลา ปฏิบัติเมื่อใด
สาม เห็นผลได้เมื่อนั้น
ทุกเวลาทุกโอกาส
เอ
เอหิปัสสิโก เป็นธรรมที่
ควรบอกกล่าวกับผู้อื่น ให้มา
ศึกษาและปฏิบัติ
โอปะนะยิโก เป็นคำสอนที่ควรน้อมนำมาไว้ในใจ และยึดถือปฏิบัติ ปัจจัตตังเว
ทิตาโพวิญญู เป็นธรรมที่ผู้รู้พึงรู้ได้เฉพาะตน
โอเคนะเอาเก่งมากค่ะ บทสวดธรรมานุสติ หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเซ นักเรียนต้องเร็วกว่านี้นะคะ สวากขาโตภควตาธัมโม ใช่ไหมคะ อ่านคนละหน้าหรือเปล่านะ
ใช่
สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอ ปัสสิโกโอปนยิโก
หน้าสี่สิบแปด หน้าสี่สิบแปดหน้าสี่สิบแปด
ปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิตินะ อันนี้เป็นหลักธรรมานุสติหรือธรรมคุณหกที่เราพึงอะไรคะน้อมนำมาปฏิบัติเพื่อให้สังคมของเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะธรรมคุณหกนะ คราวนี้แม่จะให้วิเคราะห์นะคะว่าหลักธรรมคุณหกธรรมคุณหกซึ่งประกอบไปด้วยนะมีความสำคัญและมีคุณค่าต่อการดำรงชีวิตอย่างไรนะธรรมคุณหกนะมีคุณค่าในการดำรงชีวิตอย่างไรนะ นะ เนี่ยนะคะ หลักธรรมคุณหกนะคะทำให้พระพุทธศาสนาตระหนักถึงคุณค่าของพระธรรม ช่วยกระตุ้นให้พุทธศาสนิกชนของเราศึกษาพระธรรมก็คือในอะไรคะ ในหน่วยของพระธรรมคำสั่งสอนนะคะและอะไรคะลูก เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของพุทธศาสนิกชนอย่างน้อยในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนแม่พูดไปแล้วว่าหลักธรรมที่เราสามารถนำมาใช้เพื่อความสงบสุขของสังคมก็คืออะไรคะ หลักศีลห้าถ้าเราทำได้แค่ศีลห้านี่โอเคไหม
โอเค
โอเคได้แล้วลูกนะถือว่าเป็นสุดยอดมนุษย์แล้วถ้าเราทำได้ตามหลักศีลห้านะถ้าเราจะมาเพิ่มอีกในหลักธรรมที่อะไรคะ ที่จะส่งเสริมให้เรา สามารถที่จะเป็นคนดีได้มากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราจะได้เรียนในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปหลักอะไรคะ หลักอริยสัจสี่นะเดี๋ยวเราจะได้เรียนต่อไปนะคราวนี้เรามาดูหลักธรรมคุณหกนะหลักธรรมคุณหกนี่ถ้าเราปฏิบัติแล้วจะช่วยให้สังคมเรา สงบสุข ช่วยให้สังคมเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติล่ะคะ แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติล่ะ นะ แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติล่ะคะสังคมสงบสุขไหม
ไม
ไม่สง่บสุขนะคะเห็นไหมคะโรงเรียนเราก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าอะไรคะหนึ่งทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นปัญหาสังคมไหม
เป็
เป็นนะทะเลาะเบาะแว้งกันแค่พูดกระทบกระทั่งกันก็เป็นปัญหาสังคมอย่างหนึ่งนะ
น
ฉะนั้นหลักธรรมแค่เป็นเรื่องง่ายๆแค่ศีลห้าเราไม่พูดโกหกเอาอย่างเช่นยกตัวอย่างเพื่อนมาเรียนหนังสือ เพื่อนอาจจะอยู่ในห้องน้ำ แต่เราโกหกว่าเพื่อนหนีไปแล้วค่ะแบบนี้ถือว่าโกหกไหมคะ
โก
พูดโกหกไหม
หก
ผิดศีลห้าหรือยัง
ผิด
แล้วนะฉะนั้นนะหรือเพื่อนอาจจะไปอะไรคะ อาจจะไปห้องพยาบาลก็บอกว่ามันโดดค่ะแบบนี้ผิดศีลธรรมไหมพูดปดไหม
ผิ
เอ
ด
อทำบ่อยไหมคะ เออทำบ่อยสติการมันทำบ่อยนะคะมันทำบ่อยมากนะคะผิดศีลห้า ข้อไหนคะข้อสี่สติการผิดบ่อยไหม
บ่อย
การที่เราขอเงินผู้ปกครองมาอย่างเช่น ครูให้ทำรายงานทั้งๆที่ครูไม่ให้ซื้อกระดาษ ศาสิการก็บอกว่าเอายายยายเอามาหาสิบบาทไปซื้อกระดาษมาสิ
คุณคุณ
เออซื้อปากกาด้วยซื้อไม้โปรเทคเตอร์
ก็ไม่ได้มาดิ
เอ อนะคะนี่คือการพูดบทไหม
พูดบท
เป็นการพูดบทนะคะฉะนั้นในวันนี้แม่จะพูดถึงว่านักเรียนสามารถนำเอาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะเป็นหลักธรรมศีลห้าอิทธิบาทสี่สังคหวัตถุสี่ฆราวาสธรรมสี่
กินปะ
นะเดี๋ยวแม่จะให้พวกเราฝึกการบรรยายธรรมแบบสั้นๆฝึกการบรรยายธรรมแบบสั้นๆการบรรยายธรรมนะประกอบไปด้วยสามเหมือนกับเราเขียนเรียงความนะคะลูกเหมือนกับเราเขียนเรียงความประกอบไปด้วยหนึ่งคำนำก็คือบทนำเนื้อเรื่องแล้วก็บทสรุปนะเดี๋ยวนี้แม่จะให้ดูตัวอย่างการบรรยายธรรมของพี่นักเรียนที่ได้มีโอกาสเข้าประกวดในระดับภาคที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะที่วัดที่สวยงามมากในจังหวัดมหาสารคามของเรานะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะว่าคำว่าการบรรยายธรรมทำไมถึงอยากให้นักเรียนฝึกนักเรียนรู้ไหมคะว่าการบรรยายธรรมแต่ละครั้งสิ่งที่เราจะได้ฝึกทุกอย่างเริ่มตั้งแต่การทำความเคารพชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นการอะไรคะฝึกปฏิบัติการทำความเคารพบางคนทำความเคารพก็ไม่เป็นนะคะฉะนั้นเดี๋ยวแม่จะให้ดูนะคะบทบรรยายธรรมนะพี่ๆเขาไปบรรยายธรรมที่วัดวังน้ำเย็นนะ
บ้านเกิดรู้ด้วย เดี๋ยวสตาร์
อันนี้เป็นตัวแทนระดับจังหวัดนะ
มองรถสตาร์
เป็นตัวแทนระดับจังหวัดเข้าแข่งขันระดับภาคนะคะ
นี่อยู่นี่หรือเปล่าอันนี้
ไม่คุยกันเสียงดังนะคะ
นี่อันนี้ไหมทำไมมันไม่อันนี้
มันมันคือบทเต็มเพื่อลูก
แม่มันก็เต็มอ่ะ
ก็ ก็อันนี้ไงก็ขยายไงเริ่ม
มามามาดูขยาย
ใช่ไหมป่ะ
นั่นแม่แม่อันตรงสี่เหลี่ยมอ่ะไม้ไม่ได้เล่าตรงขวา
มุมขวา
มุมบนสุดมุม
มุมขวา
เมาส์แม่
ขวา
เมาส์แม่ไม่ตรงเลย
ไม้อยู่ไหนเล่า
มุมขวาแม่
เอ๊ะ
ขวา
นั่นนะแม่อันสี่เหลี่ยมนั่นน่ะ
ขวาบน
นี่เหรอ
สี่เหลี่ยมใช่
แม่แม่แม่ ก็บอกเลย
โอ้ยขยับไปทางนี้ไหม
ป้ากัน
ไปทางหน้า
ไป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 
แม่บ่เห็นหุ้งมาแม่มองไหน
ไปทางหน้า
หนูเร็วๆดิ
ฮะ
มาตรงไหนแม่มองไม่เห็น
แม่
มาลูก
ไปเจอ
เอาสต็อปก่อนนะคะเอาเอาขอบใจมากลูกนั่งนะคะตัวนี้เป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูตั้งแต่การทำความเคารพแม่จะดูใหม่นะคะ
เอา
ค่ะ
ยังคือมันเต็มอยู่เอาแม่นี่เราของเธอ
ก็คือบอกซื้อ
เดี๋ยวแป๊บเดียว
กราบลงครับพี่
ก็มันเป็นพ่อแม่ถ่ายไม่เป็นไรหรอกดูแค่นี้ก็พอ
ไม่อยากดูเหรอเอา
ดูสมีก็ได้ดอกคือจอมนี่แล้วมันมีตา อันนี้การเคารพนะการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ ดูนะคะนี่ที่การการบรรยายธรรมในระยะเวลา เจ็ดนาทีในระดับชั้นม.ต้นโดยที่ไม่ได้ดูเนื้อหานะคะให้เรียนดูตัวอย่างดูตั้งแต่การกราบค่ะลูกการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะเขาจะให้คะแนนไปตั้งแต่ตรงนี้นะคะเวลาถ้าเราไปแข่งนะคะ แต่ถ้าเวลาพวกเราปฏิบัตินะครูก็จะให้คะแนนไปตามนั้นนะคะ
ไม่เห็นอ่ะ
เดี๋ยวครูจะให้เป็นการบ้านไปเขียนบทบรรยายธรรมสั้นๆนะคะ
พยาบาล
จะเอาแค่สองนาที
แม่อยากฟังแม่
เอาสองสามนาที
เคารพอย่างสูง
ไม่ได้ยินเสียงไหม
ท่านคณะกรรมการ
เอาใหม่
และแขก
เราต้องเพิ่มตรงไหนลูกเสียง
ที่เคารพทุกท่าน
ก็มันเป็นรูปเสียงอ่ะนะ
เหนื่อยบ้างไหม
อันนี้มันเต็มเลย
วิ่งไล่คว้า
ลงรีโมท
หาความสุข ดิ้นรนจนมีแต่ทุกข์สุขอยู่ไหน แท้จริงแล้วความสุขนั้นอยู่ไม่ไกล แค่หัวใจ รู้พอเพียงก็เพียงพอ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะแก่นแท้ของชีวิตที่พอเพียง หาใช่การถอยหลังเข้ากรอง หาใช่นิยามความเชยที่คนรักวัตถุนิยมแอบคิดอยู่ในใจ
คนดูเป็นพื้นเลยนะคะต้องมีความมั่นใจในการนำเสนอเดี๋ยวปิดให้พูดไป
หากแต่คือการใช้ชีวิตอย่างมีเหตุผลคนประมาณ ตามด้วยภูมิคุ้มกันอีกสองเงื่อนไข ความรู้คู่คุณธรรม อีกทั้งยังสี่มิติ สู่เศรษฐกิจพิชิตสิ่งแวดล้อม พร้อมสู่สังคมและวัฒนธรรม ทุกวันนี้คนเรามัวแต่วิ่งตามความสุขที่อยู่บั้นปลายของชีวิตเท่านั้น
ถ้าเรียนอยากจะดูที่เขาพูดเขา เยอะๆไปดูที่ช่องยูทูบแม่นะแม่เอาลงไว้ตั้งแต่ที่
ด้วยความเชื่อที่ถูกฝังอยู่ในหัวว่า ชีวิตที่ดีต้องทำงานหนัก
พี่พิมพ์พันธ์ พิมพ์พันธ์ประเสริฐศิริ
และดิ้นรนแข่งแย่งเท่านั้นจะอยู่
พี่สาวพี่แม็กกี้
ไอ้เก่งเลย
รอด บางคราว
ไม่รู้จักเลยพิมพ์พันธ์
สุขเป็นเพียงสัญลักษณ์แห่ง
พี่
เออ
ความ
รู้จัก
ไอมินเล่นกีฬาก็เก่ง
สุข ที่มนุษย์อุปโลกน์ขึ้นมา
เราเก่งทุกอย่างคนใด
เออไป
เพียงแค่ความฉาบฉวยครั้งคราว
บัด บวยว่าเศร้านะคนเป็นทอง
ลมพัดก็ปลิวไปตามลม
กูเบา
นอกจากจะไม่คงทน ยังเอาจิตวิญญาณของเราไปด้วย ความสุขที่ยั่งยืนไม่ได้อยู่ไกลจนขนาดต้องวิ่งไล่ตาม ทุกอย่างอยู่ที่ใจ เพียงแค่เก็บเกี่ยวและเดินช้าๆเพื่อลองฟังเสียงของหัวใจเต้นดูบ้าง
ทีนี้ที่ดูนะขนาดพูดดีปานนี้ยังไม่ติดอันดับนะ
เรียกว่า
สุขแบบตูมตามครั้งเดียวแล้วหาไม่ได้
เอา
ว่าตอนนี้แข่งระดับภาค
อีกเลยตลอดชีวิต
มีทั้งหมด
หรือจะสู้สุขทีละนิ
สี่จังหวัดขอนแก่ กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดสารคาม
แต่สุขนานา ดังที่พระพุทธองค์ได้ทรงกล่าวถึงหลักธรรมแห่งความสุข
การบรรยายธรรมต้องมีท่าทางประกอบเล็กน้อยนะคะลูกไม่เยอะ
ความเจริญแห่งชีวิตที่มนุษย์พึงปฏิบัติ คือ กามโภคีสุข สี่ประการ
การยืนเราจะยืนแบบแบบนี้ก็ได้
ประการที่หนึ่งอัตสุข
ท่านี้ก็ได้หรือจะเอาท่าตรงก็ได้
ความสุขที่เกิดจากการหาทรัพย์ที่ได้มาด้วยความชอบธรรม ประการที่สอง โภคสุข
เดี๋ยวครูจะถามนะว่าหัวข้อที่พี่เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ความสุขที่เกิดจากการใช้สอยอย่างมีเหตุผล มีมัตตัญญุตาคือ
เดี๋ยวจะถามว่าพี่เขาพูดเกี่ยวกับหัวข้ออะไร
รู้จักพอประมาณในการบริโภค ประการที่สาม
ตั้งใจฟัง
อลนสุข ความสุขที่เกิดแต่ความไม่ต้องเป็นหนี้ การไม่เป็นหนี้เป็นสุขอย่างไรนั้น คนที่ไม่เป็นหนี้เท่านั้นที่จะรู้สึกได้ และความเป็นหนี้เป็นทุกข์อย่างไร คนที่เป็นหนี้เท่านั้นถึงจะรู้ว่าทุกข์ ดังพระพุทธพจน์ที่ว่า อทินนาทานัง ทุกขังโลเก การกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลก ประการที่สี่ อนวัชชสุข ความสุขที่เกิดจากการประพฤติที่ไม่มีโทษ ในสามข้อแรกของศีลห้า ก็ยังไม่สุขเท่าศีลข้อสี่ ซึ่งเกิดจากการประพฤติทางกาย วาจา ใจ ให้สุจริต ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ เงินทองเป็นของหายาก เงินไม่ใช่แก้วสารพัดนึก แต่ถ้าไม่มีเงินก็นึกอะไรไม่ออก เงินไม่ใช่ลมหายใจ แต่ขาดเงินเมื่อไหร่แทบหายใจไม่ออก ยามมีมีแต่คนนับญาติ ยามขาดมองหายากไม่มี ชีวิตจะให้พอดี มีอยู่มีกิน ต้องทำงานประสานสามรอ รอที่หนึ่ง รายรับ รอที่สอง รายจ่าย และรอที่สาม รายเหลือ เพราะคนเราถ้าไม่รู้จักเก็บ ไม่รู้จักใช้ หาเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ เหนือสิ่งอื่นใด แม้หามาได้ไม่รู้จักรักษา ทรัพย์สินที่หามา อาจจะหายไปในพริบตาก็เป็นได้ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชี้แนวทางธรรม นำสู่การนำมาปฏิบัติ ประกอบด้วยสี่คำอันล้ำค่า อุอากะสะ คาถาหัวใจเศรษฐี อุ มาจากคำว่า อุทานะสัมปทา แปลว่าความขยัน อา มาจากคำว่า อารักขสัมปทา แปลว่าการรักษาทรัพย์ กะ มาจากคำว่า กัลยาณมิตตา แปลว่าการเลือกคบคนดี สะ มาจากคำว่า สมชีวิตา แปลว่า การเลือกกิน เลือกใช้อย่างพอเพียง ขยันหา รักษาดี มีกัลยาณมิตร ดำเนินชีวิตในครองธรรม น้อมนำความพอเพียง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ แม้พ่อจะเสด็จสู่สวรรคาลัยณไกลนี้ หลักเศรษฐกิจพอเพียง ยังเป็นแสงสว่างส่องทางเดิน นำประชาชาติไทยก้าวผ่านมรสุมเศรษฐกิจ ทรงดำรัสสั่งสอนไว้ การครองตน ครองคน ครองงาน ยึดทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา เป็นการดำเนินชีวิตให้ทุกคนมีความสุขกายและสุขใจ นำพาชาติไทยร่มเย็นเป็นสุขแน่นอน ขอบคุณค่ะ
ไหนพี่เขาไหว้สวยไหมอืม อ้าวคราวนี้ แม่จะย้อนถามนะคะว่า บทบรรยายธรรมที่พี่เขาพูดไปเมื่อกี้ นักเรียนจำคำอะไรได้บ้าง
ไม่เงิน
ไม่มีเงิน
เกี่ยวกับเงิน
ไม่มีเงิน เงินไม่ใช่ลมหายใจ ถ้าไม่มีเงินก็หายใจไม่ออก
โอ้ เงินไม่ใช่ เงินไม่ใช่ลมหายใจ แต่ถ้าไม่มีเงินก็หายใจไม่ออก
ใช่
แต่ถ้าเขาเอาเงินใส่ปากหายใจออกไหม
ไม่ออก
ไม่ออก
โอ้
ถ้าต้องการ
นะ อ้าว ฉะนั้นนะคะ หัวข้อที่พูดไปนักเรียนจะต้องจับประเด็นให้มันได้ เวลาเราฟังธรรมะเราต้องจับประเด็นเมื่อกี้นี้นะคะ พี่เขาบรรยายธรรมไป การฝึกบรรยายธรรมมันจะได้ประโยชน์หลายๆอย่างหนึ่งเราสามารถที่จะนำหลักธรรมที่เราได้พูด เราจะมีความรู้ความเข้าใจ การบรรยายธรรมไม่ใช่การอะไรคะ การพูดแบบท่องจำ เราจะต้องทำความเข้าใจกับอะไรคะ หลักธรรมที่เราจะพูด อ้าว เดี๋ยวครูจะมอบหมายให้แต่ละคนนะ เขียนว่าจะเขียนเรื่องอะไร จะไม่เอาแค่เจ็ดนาทีหรอกค่ะ เจ็ดนาทีพวกเราเป็นอันเด็กใหม่เราอาจจะทำไม่ได้นะ การเขียนบทบรรยายธรรมที่จริงแล้วคนที่จะเขียนบทบรรยายธรรมได้จะต้องมีความเชี่ยวชาญ แต่อย่างพวกเราเอาระดับแค่อะไรคะลูก เขียนเรียงความ เรียงความให้มันได้ อ่า เรียงความให้มันได้ มันก็ลักษณะเดียวกันบทบรรยายธรรมก็เหมือนกับการเขียนเรียงความนะคะ แต่ว่าการเขียนบรรยายธรรมเราจะต้องนำอะไรคะ นำหลักธรรมมาใช้ ที่พี่เขาพูดไปเมื่อกี้เป็นเรื่องของ ความ พอเพียง พอเพียงนำสุขมาให้ ฉะนั้นคำว่าพอเพียงนี้เป็นคำอะไรคะ เป็นคำสอนของพ่อในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ เป็นคำสอนของพ่อคราวนี้เราคำว่าบรรยายธรรมไม่ใช่ว่าเราจะเอาเฉพาะคำว่าพอเพียงมาใช้ ไม่ใช่เราเอาแค่อะไรคะ เงื่อนไขความรู้คู่คุณธรรม แต่เราจะต้องน้อมนำเอาหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาใช้ หลักธรรมที่มันเข้ากับความพอเพียง ถ้าสมมติว่าเอาแอมจะพูดเรื่องของอะไรคะ เรื่องของความขยันหมั่นเพียร เราจะใช้หลักธรรมอะไรที่มันเชื่อมโยงไปถึงอะไรคะ เชื่อมโยงไปถึงหลักธรรมคำสั่งสอนเกี่ยวกับการตั้งใจเรียน เอาแอมอาจจะเอาอิทธิบาทสี่ เอ่อ อิทธิบาทสี่ประกอบไปด้วยอะไรคะ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา ฉันทะก็คืออะไร ทำตัวเองให้มันพอใจ พอใจในสิ่งที่เราทำ อย่างเช่นเราเรียนหนังสือ เรามาเรียนที่มะค่าพิทยาคม เราจะต้องสร้างตัวเองให้มีความสุขพอใจในโรงเรียนของเรา ไม่ใช่ว่าโรงเรียนทำอะไรก็ไม่ดี กฎระเบียบเยอะแบบนี้ เขาเรียกว่าอะไรคะ เราไม่ทำตัวเองให้มันเกิดความพอใจ เราชอบเรียนวิชาอะไรคะ พละศึกษา เราชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เราก็ต้องทำตัวเองให้มันเกิดความพอใจ วิริยะคืออะไร วิริยะคือความเพียร ฉันทะวิริยะจิตตะคือความตั้งมั่นนะ ฉะนั้นเราจะต้องมีความตั้งมั่นวิมังสา ฉะนั้นคือหลักธรรมง่ายๆ ถ้าสมมติว่าเราจะพูดถึงหลักธรรมในการครองเรือน หลักฆราวาสธรรมสี่ สมมติว่าตัวอย่างว่าเราจะทำอย่างไร ถ้าเรามีครอบมีครัว อ่า เราจะทำอย่างไร เราถึงจะทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขนะ หรือจะเอาหลักอะไรคะ พรหมวิหารสี่ อย่างเช่นเราจะไปเป็นผู้นำเขา อ้าว จะไปเป็นสอบเป็นครูได้ไปเป็นผอ.เราจะต้องมีพรหมวิหารสี่ มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นี่คือหลักธรรมเบื้องต้นที่เราจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ฉะนั้นครูจะมอบหมายให้นักเรียนเขียนบทบรรยายธรรมสั้นๆ ไม่เอาเหมือนกับที่พี่เขาพูดไปนะ ไม่ต้องเอาเจ็ดนาที เอาแค่สองนาที เอาแค่สองนาที เมื่อนักเรียนได้หัวข้อแล้ว ให้นักเรียนอัดคลิปส่งแม่นะคะ อัดคลิปส่งนะ อัดคลิปส่งในหลักธรรมที่ตัวเองจะพูด ก่อนที่นักเรียนจะพูด ให้นักเรียนนำเอาบทที่นักเรียนเขียนมาให้แม่ดูก่อน ว่าเขียนแล้วมันเบาไปตาฟังบ่นะ มันเข้ากับอะไรคะ มันเข้ากับหลักธรรมที่เราจะพูดไหมนะ อย่างพอนักเรียนดูพี่เขาบรรยายธรรม นักเรียนมีความรู้สึกว่ายังไง พี่เขาพูดเก่งไหม
เก่
อ่า เก่ง เราคิด
ง
คิด เราคิดว่าเราทำได้ไหม คิดว่าตัวเองทำได้ไหม
ได้
ได้อยู่แล้ว อย่างคนที่เคย คนที่เคยไปประกวดโครงงานก็ไม่ต่างกันนะคะ เอ่ออย่างลีลพัฒน์อ่าชยานิต ไปประกวดโครงงานมาก็ใช้ลักษณะการพูดที่ เหมือนกัน นักเรียนไปแข่งกีฬาก็เหมือนกันนะ ไปแข่งกีฬาเปตองวันนี้นะ เอ่อนักเรียนก็ต้องมีความตั้งใจไหม ถ้าเราไม่ตั้งใจเราจะได้ไหม
ไม่
อ่าเราจะต้องมีอิทธิบาทสี่มีความชอบชอบในกีฬาเปตอง เราก็ต้องฝึกซ้อมทุกวัน มีความวิริยะ มีความตั้งมั่น มีความตั้งใจ มีความเอาใจใส่ เราก็จะประสบผลสำเร็จนะ นี่คือการนำหลักธรรมคำสั่งสอนมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เอาฉะนั้น เวลาที่เหลือจะให้นักเรียนเลือกหัวข้อ หลักธรรม นักเรียนจะเอาหลักธรรมอะไรไปเขียนเพื่อทำเป็นบทบรรยายธรรม มาส่ง มาให้แม่ดูก่อนจะเขียนบทบรรยายธรรมเรื่องอะไร เอาหลักธรรมตัวไหน เอาง่ายๆก่อนนะในระดับชั้นมสองเราเอาหลักธรรมง่ายๆที่เราคิดว่าเราจะสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะไม่ว่าจะหลักธรรมไหนมันก็ดีทั้งนั้น
เออ ว่า อีพัดบอกคุยป่วยอีพัด
อ่าโอเคนะคะ เมื่อนักเรียนได้แล้วนำมา เขียนแม่เขียนหัวข้อมาส่งนะคะว่าจะเอาหลักธรรมตัวไหนนะคะ โอเคค่ะ
เอาแค่หัวข้อใช่ไหม นี่อีพัดมันเคยไปหนองแวงเลย
เอาแค่หัวข้อ
นักเรียนปิดเลย
ก็คือว่าไปกับแม่นุ่ม
พิศดาปิดเลยลูก
มันเฮ็ดได้มันเฮ็ดได้
ใครบอก ใครบอก
เอาก็มึงไปกับพี่